สวัสดีค่ะ ฟิลเตอร์นี่คือดีอะดูสิ แก้มแดงปากแดงคือจมูกดูเหมือนแบบ เออ ฉันแบบแพ้อะไรมาทานกุ้งแพ้มาเมื่อกี้ไปกินกุ้งแม่น้ำมาค่ะ กุ้งแม่น้ำเผาที่อยุธยานะคะคือแบบ ดีต่อใจมากคือกินแล้วแบบเนื้อเด้งกรึบความมันกุ้ง เอามาราดข้าวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบ คือดีมาก แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ วันนี้ก็จะมาอวดขนมค่ะ ที่เราพลาดไม่ได้เลยที่จะไปซื้อจากอยุธยานั่นก็คือ โรตีสายไหม ร้านอาบีดีน ประนอมแสงอรุณ หรือว่าโรตีสายไหมหน้าโรงพยาบาลนั่นเอง โรงพยาบาลอะไรอะโรงพยาบาลกรุงศรีอยุธยามั้งประมาณนี้ แต่ว่านั่นแหละ กิน กินเลย เขาทำใหม่วันต่อวัน แล้วก็คือแบบตอนที่เราได้มาก็คือร้อนแล้วก็แบบกลิ่นก็คือแบบเนี่ยคือกลับมาถึงบ้านเราก็คือแบบ ฟินมาก กลิ่นหอมมาก มันยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ เมื่อกี้แอบกินบนรถมาแล้วก็เลยแบบขยุ่มขยุ่มมาเป็นแบบนี้ นี่จ้ะแป้งร้อนๆหอมๆเลยจ้ะ เมื่อกี้ก็คือทานมาบนรถนะคะ คุณแม่บอกว่าจะใส่สายไหมให้นิดเดียว เพราะว่ามันหวานเกินไปมันไม่ดี แม่ สิ่งที่ถูกต้องมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้ นะคะคุณแม่ ก็ม้วนไปเลยสิคะ ม้วนไป กินไปเลย หอมมาก อร่อย ชุดนี้50 บาท ชุดกลาง ซื้อแป้งเพิ่มอีก20เพราะว่าทุกครั้งที่ทานก็คือ สายไหมจะเหลือ อร่อย แป้งคือหอมหนึบมาก โรตีสายไหมอาบีดีน ประนอม แสงอรุณหน้าโรงพยาบาลกรุงศรีอยุธยาค่ะ